สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง ตากล้องบ้านนอกและช่องเพจ ถ่ายเล่นๆครับ วันนี้ได้ รับแจ้งผู้สูญหายใต้น้ำนะครับ อำเภอประโคนชัยนะครับ
แต่จะมุด พอมันพอโอ้ยจะมุด มันตรงนี้มันตกไปเนี่ยเนาะ
ตอนนี้กำลัง จัดแจงอยู่ครับ
นะตอนนี้ พอเตะเอาจะมุดเลย นะตรงนี้นี่เอาจะมุดเลยไอ้ทับพอครับยังไม่จู่ใจนะ คือมันนะตอนนี้ก็จะดูดเอาอะ ที่มันดูโยเองอะไรอย่างเงี้ยนะ ดู เธอเองนะ ดูเองตัวจะมุดมันพอ ไอ้ทับพอตัวจะมุดนะโอ้ไม่ โอ้แต่จริงนะ
มันเนื้อ คนอายุเท่าไหร่
อายุแก
โอ้อายุรุ่นผมนั่นแหละ
รุ่นแกนี่แหละรุ่นนี้เลย
55 57 58
คนแก่ใช่ไหมครับ
โอ้ยแสดงว่าพี่ผมนี่ จริงไม่ได้พี่ผมหรอก
ลูกชาย
มาได้ครับ
เสื้อแดงๆ
น้อง น้องอยู่ติดเกาหัวกะโหลกนั่นแหละดูว่า ติดหัวกะโหลกนั่นแหละ ไปเอาหัวกะโหลกนั่นแหละ นะไปเอาหัวกะโหลกนั่นแหละอยู่ติดหัวกะโหลกนั่นแหละแถวนั้นแหละ หักคนนะ มันไม่เอาถึงนี้หรอก ติดหัวกะโหลกนั่นแหละ
กำลังค้นหาอยู่ครับ
แต่ดิ้นไม่เกินขนาดนี้หรอกแม่นะ บอกไป
แกลงตรงไหน
นู่นลงที่เขานั่งตรงนู้น
ถ้ากระโดดนะถ้าชักเกินบนเลย 3-4 เมตรนั่นแหละ
เจอแล้วครับ
เจอแล้ว
เจอ 3-4 เมตรอะ
บอส บอส
โอ้ไม่เชื่อ โอ้ย
ผ้าขาวด้วย
โอ้ยมึงทำตัวอะไร
โอ้ย หลักคิวมาถึงเรื่อง ชั่วโมงนึงแล้ว
ไม่เชื่อ
แป๊บนึงครับ เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อนครับ จ่าบอดเข้าครับ
จับเชือกเหลืองใส่เชือกเหลือง
ไหนทีมประโคนชัย ให้ช่วยยกหน่อย กำลังเอาขึ้นอยู่ครับ ขอแสดงความเสียใจกับญาติด้วยนะครับ กำลังนำร่างขึ้นนะครับ จากสระนะ
เอาผ้าขาวมาคลุมดีๆ เลย
ฝากช่องเลยนะครับ ตากล้องบ้านนอกและเพจถ่ายเล่นๆ นะครับ ขอปิดการถ่ายเป็นเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ